สวัสดีครับ เดี๋ยวช่อง Pam Story มาดู เอาสายพานมาวิทน้ำนะครับ สายพานตาจระเข้ลูกโลกนะครับ นี่ฮะ เบอร์สองร้อยห้าสิบครับ
ปิดยัง
นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะฮะ ทดสอบวิทน้ำกันทีมงานครับ ติดเครื่องให้ให้หน่อยครับ นี่จาจระเข้นะครับ มีแรงไหมน่ะ นี่ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราวิทน้ำเข้านานะครับ ใช้ยี่ห้อลูกโลกอะ
โลก
จระเข้ลูกโลก พอใจไหม
ฮะ
ดีไหม
ดีครับนี่ขนาดว่าไม่ต้องตั้งตึงนะแค่หย่อนๆก็จับแล้ว
แบบนี่ไม่ได้ตั้งตึงนะ
อ่าก็ไม่ตึงนะก็ดูแต่พานเนี่ยหย่อนทงเทงหมดเลย
ครับ
แต่พานมันจับดีเห็นป่ะ
นี่ฮะ
ไม่ต้องขันมาก
ไม่ต้องตั้งเครื่องมากนะครับเพราะสายพานมันจับดีนะฮะ นี่ขนาดแบบ
หย่อนอ่าสายพานหย่อนๆเลยออกขนาดนี้
แบบย่อนๆนะครับ
อ่าไม่ต้องตั้งตึงมาก นี่เราไม่ตึงนะน้ำไหลไม่ทันเลยนี่ไม่ตึงนะถ้ามันตึงมันพุ่งเต็มอ่ะ
ครับ เดี๋ยวคุยกันก่อน อันนี้เราเราเราตั้งไม่ตึงมากใช่ไหม
เอ้ยไม่ตึงเห็นป่ะเนี่ย
ครับ
ไม่ตึง
มันไม่ลื่นใช่ไหม
ไม่ลื่นมันจับดีไงเนี่ย
ครับ
จับอยู่ยี่ห้ออื่น
ครับ
ยี่ห้ออื่นพอแข็งหน่อยมันจะรูด
ครับ
พอเร่งเครื่องเหมือนเหมือนกับเร่งแบบ พอเร่งเครื่องปุ๊บเหมือนกับสายพานมันฟรีฟรีตัวมันเอง
ครับ อืมแต่นี้มันจับอยู่
เราเร่งเครื่องแทบหมดเลยแต่มันก็ออกเท่าเดิมมันมันเหมือนมันฟรีไปฟรีในตัว
ครับ
แต่นี่มันมันเร่งเท่าไหร่มันก็ออกเท่านั้นมันจับมันมันจะนิ่มกว่า
ครับ
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยแข็งเราใช้ไปพักเดียวแข็งโป๊กแล้วรูด เป็นมันแบบแบบเป็นมันแล้วมันไม่ มันจะลื่นตัวมันเอง
ครับ
แต่พูดถึงแล้วถ้าเนื้อที่มันกว้างเงี้ยเราก็ใช้สะพานตัวยาวมันสบายกว่าไม่ต้องตั้งตึงมาก
เออ
นี่นี่
ไม่พอเด้งๆมันก็ไปได้แล้ว
ครับ
เออ
นี่จะเก็บเลยเหรอ
เก็บแล้ว
คาไว้
พวกรักไม่ได้แต่ของดี
คาไว้ไม่ได้เหรอ
คาไว้ไม่ได้หรอกโถเดี๋ยวก็พัน
โอ้ยพานี่
หายดิ
พวกหยิบไปชิป
เออ
อย่างนี้ใกล้ถนนด้วย
ครับ
ไปถนนด้วย
แล้วคืนนี้วัยรุ่น
อืม
โหสะพานดีไม่ได้หายใช่ไหม
เนี่ยเก็บก็เก็บหมดอ่ะ
หายครับ เครื่องไม่เก็บเครื่องไว้อย่างงี้เอาเก็บสายพานอย่างเดียว
ครับ ครับ
เครื่องไม่กลัว
โอเคครับ
เพราะเครื่องมันหนักแต่บ้านเบานี่.